สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งรถไถนา เดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับนะครับ มื้อนี้ช่างก็ได้งานนี่เลยครับ นี่นะครับ เฮ็ดหม่อง นั่งนะครับ ใส่สายพาน แล้วก็ระบบ กำเลี้ยวนะครับ แต่บ่ได้กำนะครับ กดเลี้ยวเลยครับ วงสวิงจ่อนะครับ สั้นๆนะครับ นี่นะครับ นี่กำลังลงสีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ใส่ หลังคานะครับ นี่ครับหม่องติดเบาะนะครับ ใส่แล้วนะครับ เบาะก็อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ยึดเบาะแล้วนะครับ ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เริ่มสิสมบูรณ์แบบไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอชม ตอน เอาบังโคลนมาประกอบนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ FC เบิ่งเอาเลยครับ นี่คือ การใส่ หม่องนั่งนะครับ ครับ ตัวกดเลี้ยวนะครับ ลงสีเรียบร้อยนะครับ ยึดแน่นหนาเลยครับ ยึดแบบถาวรนะครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดแล้ว เหลือสั่งสายไฮดรอลิกนะครับ วัดระยะนะครับ บ่ทันได้สั่งนะครับ นี่นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ตัวนี้เลี้ยวขวานะครับ โอ้โห ลงโตเลยครับ แจ่มแจ่มครับ สุดยอดแล้ว สวยงามนะครับ ตอนนี้ช่างกำลัง ขันน็อตนะครับยึดน็อตนะครับ ถอดซ่อมบำรุงได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยงามเลยครับ เห็นบ่เนาะครับ FC สวยงามเลยครับ สวยงามแล้ว แจ่มนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเบาะนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ติดตั้งเบาะนะครับ โอ้ยสุดยอดนะครับ
ทำมันจะว่าบ่คือใจจังได
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วนะครับ สุดยอดนะครับ สวยงามนะครับนี่ยังบ่ทันสมบูรณ์นะครับ เหลืออีกหลายอย่างอยู่นะครับ ตัวปิดก็บ่ทันได้ปิดนะครับ ตัว control ไฮดรอลิกก็บ่ทันได้มาติดนะครับ ราวกันตกก็บ่ทันได้ติดนะครับโอ้เหลืออีกหลายอยู่ครับ ราวหน้ากับราวกันตกนะครับ หลังคา แล้วก็ หางไถนะครับ ติดตั้งเบาะเลยนะครับ
บ่ได้สมมุติได้บัดนี้เอาเลยเด้อ
สวยงามครับ
บ่ได้สมมุติได้บัด
ตัวนี้บ่มีสมมุตินะครับ เพราะว่าเชื่อมติดตั้งยึดไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับเริ่ม ลงโตนะครับ ตอนนี้ยึดนะครับ ยึดแบบแน่นนะครับ
เริ่มมีสีสันแล้ว
ราวกันตกอีกนะครับ เริ่มสวยงามแล้วนะครับ นี่ครับสวยงามแล้วสวยงามแล้วครับสวยงามแล้ว เหลืออีกหลายอย่างอยู่นะครับ
เหลือแต่ตบแต่งเหมือนป่ะ
งามแล้วงามแล้วครับงามแล้ว FC งามอีหลี บ่ได้ตัวนะครับ แต่เห็น ของจริงยังงามขนาดนี้นะครับ สุดยอดแล้วครับ ช่างก็เก็บอุปกรณ์แล้วครับ เพราะมันค่ำแล้วนะครับ ค่ำที่เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ
มันมีไฟ มันมีไฟด้วย
สุดยอดนะครับสุดยอดอีหลีบานนี่ ตัวนี้ของแท้นะครับของจริง บ่มีการสมมุตินะครับ ของจริงเลยนะครับ ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับพื้นสิเป็นสีดำนะครับ พื้นดำนะครับพื้นเหยียบ รูปลักษณ์นี้นะครับ
เดือนละล่าววันนี้
โอ้ยบ่มีไผเหมือนนะครับ และก็บ่เหมือนไผนะครับ
ไอเดียเจ้าของล้วนๆมาสิล่ะ
ไอเดียสร้างล้วนๆครับไอเดียสร้างล้วนๆ สิได้เห็นไปเรื่อยๆแหละครับ ออกแบบใหม่ไปเรื่อยนะครับ รูปลักษณ์ใหม่ไปเรื่อยนะครับ แต่ว่า บ่ทิ้งลายเหมือนเดิมนะครับนี่ บางคนหลังนี่ครับ สิเหือนจังซี่สู่ขั้นนะครับ
เป็นสไตล์ของช่างจอ
เป็นสไตล์ของช่างเจ๊าะนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถของช่างเองนะครับ นี่นะครับ รถของช่างนะครับ กะเหินกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ระบบลากนะครับ สาลีนะครับตัวผมถ่ายเบิ่งตั้งแต่คลิป อู้โดนเติบแล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับรถของช่าง เองนะครับช่างเจ๊าะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรถคันนี้ เริ่มนำมาผลิตตั้งแต่วันที่26ตุลานะครับ ถ้าฮอดวันที่26พฤศจิกาก็ครบเดือนนะครับ รถคันนี้นะครับตัวนี้กำลังวันที่20นะครับ นี่นะครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะครบเดือนแล้วครับ เหลือก็คือ สายไฮดรอลิกนะครับสร้างมาตั้งในวัดนะครับสั่งนะครับ แล้วก็นำ control มาติด นำราวกันตกติดนะครับ นำราว ด้านหน้าติดนะครับ เดี๋ยวสิเห็นรูปลักษณ์ไปเรื่อยๆนะครับ รูปลักษณ์สิสวยงามไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับสิได้เห็นนะครับต่อไปนะครับ นี่นะครับสร้างในสาธิตการขึ้นนั่งนะครับแล้วก็ เบิ่งว่า เสียว เบรกไว้ใส่นะครับ ระบบ เลี้ยววงสวิงสั่นนะครับจ่อๆก็มีนะครับ
อันนี้เขาทาให้
<laughs> นี่ครับสาธิตแล้วครับสาธิตการขับแล้วครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
พอดีนะครับ เบาะนั่งก็พอดีครับ หม่องเหยียบคันเร่งก็พอดีนะครับ สุดยอดครับสุดยอด เยี่ยมเลยครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
เนี่ยใครเอามาใส่ โอ้ไป
สุดยอดสุดยอดครับ แจ่มแจ่ม แจ่มอีหลีขนาดทั้งนี้บ่ทันได้ปิดนะครับ นี่ด้านหลังบ่ทันได้ปิด
อันนี้คือปล่อยไว้ให้มันมีสินถ้าเอามาเสมอเอาเมอไปมันบ่งาม
ด้านหลังปิด ตัวนี้ก็ปิด ตัวนี้ก็สิขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ เบาะนะครับ
ตอนนี้เบาะยังหงายอยู่
ตอนนี้เบาะมันยังง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ปิดนะครับ
นี่ครับมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ อยู่ประมาณนี้
โอ้ประมาณนี้นะครับ
นั่นละ
ระบบไฮดรอลิกก็ สายก็สิ หลอดไปตามนี่นะครับ ไปทางข้างนี้นะครับ บางโคนนี่นะครับ หลอดไปพุ่นนะครับ ไปหากระปุกปั่นนะครับ
เอา มาวางเบิ่งถ้ามัน อันนี้
ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้พ้อกัน EP หน้านะครับ
อยู่บ้านเหล่าพึ่งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ
ว่าสร้าง เสียหยังอีกนะครับ รอส้มนะครับ EP ถัดไปนะครับ หรือคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ